สวัสดีค่ะ สวัสดีวันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ 12 มีนาคม
พ.ศ. 2567 นะคะ หรือว่า 2024 ค่ะ
จะเก็บ
คลิปนี้เป็นความทรงจำนะคะ วันนี้ก็ได้ปัจฉิมเรียบร้อยแล้วค่ะก็ปิดประมาณ
จะปิดเทอม
2 อาทิตย์แล้วนะคะ หลังจากวันที่ 29 ก็ปิดแล้ว แต่ว่าก็ต้องมาซ้อมปัจฉิมนะคะ พอวันนี้ก็ได้มารับปัจฉิมค่ะ
กว่าจะได้รับ
นี่ก็เลื่อนไปเลื่อนมาเลยนะคะ จนลงเอยวันนี้และจนได้รับวันนี้เลยค่ะไปนะคะ
ก้าวต่อ
จบม.3 แล้วต่อไปก็เดินหน้าขึ้นม.4 เลยจ้า
ปัจฉิมนะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ถ่ายไว้แต่รูปไปดูได้นะคะทาง
สามารถ
Facebook นะคะ บอกเลยว่าเป็นความทรงจำมากๆค่ะ
และวันนี้
ก็นัดกับเพื่อนนะคะ มากินหมูกระทะนะคะ เหมือนบุฟเฟ่ที่แบบว่ากินไม่อั้นประมาณนี้นึงนะคะ
ที่ร้านร้าน
อยู่ใกล้ๆโรงเรียนเลยค่ะกินนะคะ
มาค่ะ
แล้วก็ออกเงินกันนะคะ เพราะว่ามีเพื่อน2คนนะคะ ก็คือรวมหนูเป็น3นะคะ ก็จะต่อกันที่นี่ถึงว่ากลุ่มหนูนะคะ
หมายค่ะ
ที่มากินด้วยกันมี3คนอาจจะพูดงงๆเนี่ยเด้อ3คนกับเพื่อนนะคะ
มา
มีหนูแล้วก็เพื่อนอีก1คนจะต่อที่นี่ม.4 แต่ว่ามีเพื่อน1คนที่จะไม่ได้ไปต่อจะย้ายไปทางภาคเหนือกับแม่นะคะ
คือเขาจะ
ไปที่เชียงใหม่จะไปเย็นวันนี้ด้วยนะคะ
ก็จะค่ะ
ดังนั้นก็เลยพากันนัดมากินค่ะ กว่าจะมาได้ก็อายุอายะอยู่ค่ะ เพราะว่าไม่เคยออกจากบ้านเลยนะคะ แต่เพื่อน2คนเขาก็เคยไปไหนมาไหนด้วยกันเสร็จก็ประมาณเที่ยงเลยค่ะ
ชิมอะไรอยู่ค่ะ
แล้วก็มากินนะคะ
มีเพื่อนหนึ่งคนนะคะที่ว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ทั้งย่างหมูให้ทั้งพริกให้นะคะ ทั้งย่างกุ้ง ทั้งย่างปู ทั้งแกะ ทั้งตักให้ทำทั้งหมดเลยค่ะ
มันบอกว่ามันเหมือนเลี้ยงลูกเลยค่ะ
แล้วหนูกับเพื่อนอีก1คนก็รอกินอย่างเดียวค่ะ ไม่สนไม่แคร์นะคะ กินอย่างเดียวค่ะ ตักมาแล้วก็กินอย่างเดียว
คือพวกหนูคือทะลุทะลวงมากเลยนะคะเขาติดป้ายไว้ว่า
กินไม่หมดขีดละ50 อุ๊ยตายแล้ว 20 ถ่าน
น้ำแข็ง
30 กระทะน่าจะ
กับ
30 หรือ 20 นี่แหละค่ะ โอ้ เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นก็มาลำบากตอนท้ายนะคะ
แล้วพวกหนู
คีบมาเยอะทีนี้ก็มากันแบบว่าพากันมากินยัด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 เลยค่ะ แต่สุดท้ายก็หมดนะคะ เก็บไป800 เงินคนละ 280 สรุปค่ะโหดและสายปรับเลยนะคะ
กว่าบาท ค่ะ
ว่าจะไม่มาร้านนี้แต่ก็ไม่เคยมานะคะ
แรก
แต่ว่าก็คือร้านอื่นก็คือมันไม่มีบุฟเฟ่ก็เลยลองมานั่งกินแล้วก็เดินมาด้วยก็เป็นแบบที่เห็นเลยค่ะ
ท้ายด้วย
แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะนานๆหนึ่งครั้งนะคะ
กินเสร็จแล้วนะ
ก็พากันเดินถนนเลยค่ะ พากันเดินไปเล่นโลตัสนะคะก็ไปนั่งเล่นไปเลือกซื้อของไปจินตนาการไปนั่งแบบที่ต่างๆ ไปซื้อน้ำอะไรเดินรอบเกษตรเลยค่ะคนนะคะ
แล้วเพื่อนอีกหนึ่ง
ก็โทรให้ผู้ปกครองโทรให้แม่โทรให้ตามารับค่ะก็ไปรออยู่โลตัสพอตาของเพื่อนอีกคนมานะคะ
แล้วทีนี้พวกหนู
เพื่อนอีกหนึ่งคนก็บอกว่าให้อยู่ด้วยก่อนไม่มารับเพราะว่าเลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะคะ
ว่าแม่ก่อน
ตอนนั่งกินกับเพื่อนนะคะ แม่ก็ถามว่าเอาจะกลับยังแม่ของเพื่อนนะคะ แต่ว่า พวกเราก็บอกว่ายังกินไม่หมดนะคะ ดังนั้นแกก็เลยบอกว่าจะมารับ4โมงทีนี้เพื่อนอีกหนึ่งคนก็เลยไปบอกให้ตานะคะ
อ้าวไงเนี่ย
ไม่กลับก่อนก็นั่งรอค่ะ แต่ตาเขาก็สู้ชีวิตมากนั่งรอเลยค่ะ พวกหนูก็นั่งดูดน้ำอย่างเดียวแบบว่าสนุกสนานมากวันได้ก็4โมงเย็นเลยค่ะ
จะกลับนี้
แล้วก็พาเพื่อนไปแก้รออีก เพราะว่าเพื่อนจะไปวันนี้แล้วเป็นวันความทรงจำที่ดีนะคะ
วันนี้
ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะ แล้วก็รุ่นเดียวกันด้วยค่ะเพื่อนๆนะคะ ที่ว่า ให้ของขวัญวันนี้นะคะ ให้ของปัจฉิมกันบอกเลยสนุกมากเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณแม่จ๋าแล้วก็น้องนะคะ ที่มาวันนี้ได้ค่ะวันนี้ทุกคนน่ารักมากเลยนะคะน้องๆหรือว่าเพื่อนที่โรงเรียนก็น่ารักนะคะ
บอกเลย พี่
บางคนไม่อยู่แล้วไม่ได้เรียนต่อแล้วก็ให้ของขวัญล่วงหน้าไว้เลยใจฟูมากเลยนะคะ
แล้วค่ะ
อยากจะเอ่ยชื่อมากแต่แบบเขาไม่ประสงค์ออกกล้อง แล้วก็ไม่ประสงค์ให้เอ่ยใครหรอกคะเพื่อนหนูนี่เองกล้องมาถ่ายนะคะ
ใช่ชื่อ เราเอา
ก็แซวแซวแซวเราซะเหลือเกินแซวเอาซะเขินเลยว่าเป็น
ยืนยันคำเดิม
creator นะคะ ดังนั้นก็ต้องถ่ายคลิปอยู่แล้วค่ะ ถ่ายนิดๆหน่อยๆแล้วมาต่อกัน แล้วก็พาพากย์เสียงแล้วก็ลงแบบนี้เลยอาจจะลงช้านิดหน่อยนะคะ
คลิปนี้ค่ะ
แต่ว่าก็จะลงให้ทุกคนดูเหมือนเดิมค่ะ บอกเลยว่าคิดถึงบรรยากาศวันนี้มากๆไม่ขาดคำนะคะ
พูดยังมาก
เพื่อนก็คือแกะทุกอย่างให้เธอแล้ว อันนี้เป็นหอยเชลล์นะคะ ถามว่าเคยกินไหมไม่มีใครเคยกินเลยค่ะ3 คนมาประมาณ2อันนะคะ
ที่มานี้
เพราะว่าไม่กล้าเอาหมดนะคะ กลัวโดนปรับที่ว่ากินไม่หมด แล้วทีนี้ก็มาแบ่งกันชิมค่ะ รสชาติก็เป็นแบบว่ามันก็ไม่ได้พิเศษอะไร รสชาติจะคล้ายๆหอยแมลงภู่เลยค่ะเป็นเลยนะคะ
ก็แก่ไม่
ถึงขั้น search คำว่าวิธีแกะหอยเซลล์ค่ะ
พูดผิด
หอยเชลล์ไม่ใช่หอยเซลล์นอกมากเลยนะคะ
วัน
แกะหอยเชลล์แกะได้นะคะ
เอว
กว่าจะย่างได้ค่ะร้านนี้นะคะ
ค่ะ
ตอนไปก็คือไปประมาณ 11 โมงเที่ยงนะคะ ก็ไม่มีคนเลยค่ะ ไม่มีคนตั้งแต่ไปนั่งจนแบบว่ากินเสร็จเลยนะคะ
น่าจะเปิด
ตอนค่ำนะคะ ดังนั้นก็แบบว่าไม่ค่อยมีคนคนแถวบ้านเล่าให้ฟังนะคะ
ก็เห็นค่ะ
ว่าร้านพวกนี้ขายแพงค่ะ ตอนแรกแม่หนูมารับนะคะ จะให้กลับด้วย แล้วก็ชวนเพื่อนไปกินที่บ้านด้วย แต่เพื่อนก็แบบไม่เอาอยากจะมาลองกินแบบบุฟเฟ่ต์ไม่อยากล้างจานช่วย โอ้ยนอขี้ขานแต่เป็นไงล่ะ
อีหลี
สุดท้ายก็โดนเกือบโดนปรับยัดกันนะคะ
ค่ะ
เกี่ยงกันเกี่ยงกันไปกันมาว่าอันนี้ของคนนั้นเอามาคนนี้เอามานะก็อิ่มมากเลยค่ะ
วันนี้ค่ะ
แล้วก็เก็บบรรยากาศไว้คลิปด้วยการย่างปูแบบนี้เลยนะคะ
ขอปิดด้วย
บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่